นะคะของรพสตบ้านนาค่ะทองหลางมาด้วยชุดสีแดงนะคะ บ้านนามาด้วยชุดสีเหลืองค่ะ ภายใต้การนำของผอ.รพสตนะคะชัยพงษ์บุญช่วยค่ะ ตอนนี้นะคะทางท่านนายอำเภอนะคะ ก็กำลังเดินทางมานะคะกำลังใกล้จะถึงแล้วนะคะเพิ่งโทรมาเมื่อกี้เองค่ะเห็นท่านกำนันยกหูโทรศัพท์นะคะ ประสานงานกับทางนายอำเภอกะเปอร์นะคะ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น
เหลียงนะคะ เป็นตำบลที่มีความเข้มแข็งนะคะ มีความสามัคคีนะคะ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้เกิดการจัดการแข่งขันกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬา
ครับก็เพื่อสร้างหลักๆเลยครับเราก็สร้างความสามัคคีนะครับและก็ในส่วนของสร้างการมีน้ำใจและที่สำคัญครับที่เป็นปลายนวมอยู่นิดนึงนะครับก็คือการแสดงถึงทักษะทางด้านกีฬาของนักกีฬาในตำบลบ้านนาของเรานะครับ
ซึ่งได้ข่าวว่าวันนี้การจัดการแข่งขันกีฬาของเรานะคะ ไม่ได้จัดเฉพาะของผู้ใหญ่นะคะ
ถูกต้องครับ
มีตั้งแต่รุ่นเล็กเลยนะคะของ
ครับก็
เยาวชนนะคะ
ถูกต้องแล้วครับก็ทั้งรุ่นเยาวชนนะครับไม่เกิน 13 ปีนะครับผลักดันให้เยาวชนรุ่นต่อไปเนี่ยนะฮะเป็นพลังหลักนะครับแล้วก็เป็นกำลังสำคัญเพื่อที่จะมาทดแทนนะครับ นักกีฬาที่ขาดช่วงอยู่นะครับก็เพื่อผลักดันให้เด็กๆได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดครับ
ซึ่งนักกีฬาในวันนี้นะคะ ทั้งรุ่นเยาวชนและก็รุ่นผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในชุมชนเราทั้งนั้นเลยนะคะ ที่มาร่วมกันแข่งขันนะคะ สร้างความสามัคคีค่ะ
ครับแล้วก็ด้วยในที่ประชุมครับพี่แป้วในส่วนของทั้งคณะผู้บริหารสมาชิกสภาครับแล้วก็ในส่วนของทางท้องที่นะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มีมติกันว่าเราจัด กิจกรรมนะครับจัดกีฬาเพื่อตำบลบ้านนาเชี่ยวเหลียงโดยคนบ้านนาเชี่ยวเหลียงและก็เพื่อคนบ้านนาเชี่ยวเหลียงครับ
แสดงว่าคนบ้านนาเชี่ยวเหลียงไม่ทิ้งกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะครับอากาศก็ถือว่ากำลังดีนะครับไม่ร้อนจนเกินไปนะครับก็ขออนุญาตเตรียมความพร้อมนิดนึงครับแล้วก็ซ้อมเดี๋ยวสักครู่นะครับจะมีพิธีเปิดนะครับโดยอย่างที่ท่าน พี่แป้วได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าจะเป็นท่านนายอำเภอนะครับนางสุบุญญาพัฒนายันยงนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่าน <coughs> นายอำเภอกะเปอร์นะคะ ท่านสุเบญญาพัฒนายันยงนะคะ ประธานในพิธีการจัดการแข่งขันกีฬา เกมประจำปี 2568 กล่าวเปิดงานนะคะ
ครับโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาครับนายสวัสดิ์สุดใจใหม่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
สุบิยาพัฒนยันยงนายอำเภอกะเปอร์กับผมนายสวัสดิ์สุดใจใหม่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา ในนามประธานคณะกรรมการที่สาการจัดการแข่งขันกีฬา ภายใต้โครงการจัดการแข่งขันกีฬาอบต.บ้านนาเกมปี 2568 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นักกีฬา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ซึ่งพร้อมกันหน้าที่นี้ กีฬาสากลประกอบด้วย กีฬาฟุตบอล 7 คนรุ่นประชาชนชาย 2. กีฬาฟุตบอล 7 คนรุ่นเยาวชนชายอายุปี 3. เซปักตะกร้อทีมชาย 4. วอลเลย์บอลผสม 3 คนหญิง 3 คน
เล่นอะไรเล่นอะไร
5. เปตองรุ่นประชาชน 6.
เล่นอะไรเชียร์
เปตอง
เชียร์
รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 13 ปี บัดนี้ในเวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอกะเปอร์
ยังลูกยัง
ได้ให้ว่าได้เปิดการแข่งขันกีฬาโครงการจัดการ
รถ กระล่องยัง ฟุตบอลดิ
แข่งขันกีฬา อบต.บ้านนาเกมประจำ2568 เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นกำลังใจให้นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องสืบไปขอเรียนเชิญครับ
นักกีฬาและก็ผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมในโครงการจัดการแข่งขันกีฬาอบต.บ้านนาเกมประจำปี 2568 นะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจัดการแข่งขันกีฬาอบต.บ้านนาเกมประจำปี 2568 นะคะ ก็ตามที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนากล่าวมานะคะ ก็ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการแข่งขันครั้งนี้การแข่งขันกีฬาของแต่ละอบต.ก็มีการตั้งงบประมาณไว้ ซึ่งว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
สองสาม
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศร่วมถ่ายภาพนะคะ ประธานในพิธีร่วมถ่ายภาพกับนักกีฬานะคะ
อะไรต่างๆครับ หนึ่งสองสาม
แสดงศิลปะมวยไทยของนักเรียนโรงเรียนบ้านนาค่ะ
กล่าว3 ครั้ง
เทพพนม พรหมสีหน้า สิงหยาตรา ประ หสุภา